Projector Epson นะครับตัว 4K นะครับมีอาการเป็นเส้นสีชมพูเป็นแนวตรงนะครับ2เส้นคู่นะครับตรงนี้นะครับ มาดูว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับเดี๋ยวผมจะมาทำการแก้ไขตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการหานะครับว่ามันเป็นสีไหนที่มันเสียนะครับตอนนี้ผมถอดออก สีแดงสีน้ำเงินออกนะครับเหลือแต่สีเขียวนะครับก็ยังเห็นเป็นเส้นอยู่นะครับเห็นไหมครับแต่เส้นสีชมพูเพราะว่าไม่มีสีผสมมันก็จะ ออกเป็นสี ดำๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทีละเส้นครับอันนี้สีเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องแล้วก็มาลองอีกเส้นหนึ่งครับ ตอนนี้ผมถอดสีเขียวออกสีน้ำเงินออกนะสีน้ำเงินยังไม่ได้ลองนะครับมาลองสีเขียวลองไปแล้วแล้วก็สีแดงฝั่งสีแดงนะครับตัวนี้แล้วก็มาดูเส้นนะครับ พอไม่มีสีผสมครับมันก็จะออกเป็นสีส้มๆแบบนี้ครับแดงๆส้มๆก็ไม่มีเส้นนะครับไม่มีเส้นนะครับ ตรงที่เคยเป็นเส้นนะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้จะเหลืออีกสีหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ลองก็คือสีน้ำเงินนะครับ ครับตอนนี้ก็จะเหลือแต่สีน้ำเงินนะครับที่ยังไม่ได้ลองครับไปลองตัวสุดท้ายเพื่อนนะครับ ก็ ผลออกมาเป็นแบบนี้ครับ เส้นไม่มีโชว์นะครับเส้นไม่มีโชว์นะครับเพราะว่า ตัวที่ทำให้ เป็นเส้นนะครับน่าจะเกิดมาจากตัวของสีเขียวนี่นะครับ สีเขียวนะครับถ้าที่ ทำให้มันเป็นเส้นนะครับเพราะว่าตัวแพรตรงนี้พินตรงนี้น่าจะเสียนะครับก็คือลายวงจรอ่ะมันไม่ครบนะครับก็เลยทำให้มันหายเป็นบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ใส่2สีนะครับสีน้ำเงินสีแดงนะครับยกเว้นสีเขียวยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูอีกทีหนึ่งครับ ครับนี่นะครับ ต่อ จอไอ LCD ไว้แค่2ตัวนะครับก็คือ2สีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับสีเขียวไม่ได้ต่อนะครับตรงนี้ ไม่ได้ต่อไว้นะครับแต่ภาพที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะออกเป็นสีชมพูม่วงๆหน่อยนะครับแล้วก็เส้นก็ไม่มีนะครับ สรุปได้ว่าตัวสายแพรตรงของตัวฝั่งสีเขียวตัวนี้นะครับมันเสียนะครับก็ เดี๋ยวต้องเสนอลูกค้าก่อนนะครับว่าลูกค้าทำไหมถ้าไม่ทำก็จะประกอบกลับคืนนะครับก็ใช้งานตามเดิมนะครับเดี๋ยวเสนอราคาก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าทำต่อเดี๋ยวมารีวิวแล้วก็มารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ